สวัสดีจากอันเวิร์ปประเทศเบลเยียมนะคะ ช่วงนี้มีใครรู้สึกว่า 24 ชั่วโมงมันไม่พอใช้บ้างไหมคะ เราเชื่อมาตลอดว่า 24 ชั่วโมงของแต่ละคนมันไม่เท่ากันจริงๆนะ ตอนนั้นยังไงเวลาเหมือนมีเหลือ แต่พอต้องไปเรียน ทำงาน รีโนเวทบ้านพร้อมกัน ถึงได้เข้าใจเลยว่าคนเรามันใช้เวลาได้คุ้มค่ากว่าที่คิด ตื่นเช้าไปเรียน 9 โมงถึงเที่ยง กลับมาสัมภาษณ์เด็กออแพร์กับโฮสต์แฟมิลี่บ่ายถึงบ่าย 3 4 โมงเย็นไปรับจ็อบเสริมเป็นเบบี้ซิทถึง 1 ทุ่ม กลับมาบ้านมากินข้าวเสร็จ ก็ช่วยกันทำบ้านต่อยันดึก บางวันต้องนั่งเคลียร์เอกสารให้ลูกค้าจนสว่างคาตาก็มี ชีวิตวนลูปแบบนี้มาสักพัก จนบ้านเริ่มเข้าที่เข้าทาง ก็เหมือนจะลงตัวขึ้น หรือว่าเราแค่ชินกับความเหนื่อยก็ไม่รู้ สุดท้ายบริษัทเริ่มมีปัญหา ลูกค้าเต็มบ้านเต็มเมือง แต่เราดูแลทุกคนคนเดียวไม่ไหวแล้ว เลยตัดสินใจปิดบริษัท แล้วหันมาดูแลหัวใจตัวเองแทน เพราะมันก็เจ็บมาเยอะมากแล้วเหมือนกัน